วันนี้เรามีผู้ช่วยด้วยนะฝึกกันครับ
อ่ะใส่ลงไปแล้วนะคะป๊าป๊า
อ่าทุกคนตอนนี้เราใส่น้ำตาลนะครับใส่ลงไปกี่ช้อนคะ
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะสิบช้อนค่ะพี่บี
อ่า อ๋อนี่มันช้อนเล็กทุกคนใส่ลงไปเลยครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
ช่วยได้แล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ฮะกำลังหัดทำนะครับเดี๋ยวช่องนี้ฮะบีบีจะต้องขึ้นมาทำแทนหม่าม้าเนาะแล้วเรานั่งกินเนาะโอเค
ครัวเจบี
ครัวเจบีจุ๊บอืมหม่าม้าคิดได้ไงคือแบบอย่างเงี้ยคือไม่ต้องจิ้มเลยแล้วไปทำกระทะร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเพิ่ม skill ในการทำอาหารขึ้นเรื่อยๆเก่งมากขอบคุณค่ะที่ทำให้กิน
งงมากอ่ะ
งงมากมันออกมาได้ไหมแบบเนี้ย
เฮ้ยอร่อยมากเฮ้ยอร่อยมากอร่อยจนอยากตะโกนอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัวบีนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะฮะนี่โอ้โห
โอ้ ย
วันนี้เครื่องปรุงเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะมะนาวเยอะด้วยทุกคนดูดิ
ไม่ใช่ของโบ
ของใคร
เฮียจะถ่ายชนกับโบอีกแล้วไง
ป๊าป๊าอยากกินตัวเนี้ยตกให้ป๊ากินหน่อยลูกทุกคนดูนะฮะความสามารถในการตกปลาของเขา ตกได้ไหม
ตกใจอ่ะ
ไหนอะป๊าอยากกินอะอ้าวใช้มือหยิบปลาเลยเหรอ เฮ้ยไม่ตกแล้วทุกคนหยิบแล้ว
ตึ๊ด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 หมาไม่ตึ๊ด หมาไม่ตึ๊ดตึ๊ดฮ่าชา
อ๋อ
บาย
มีชักดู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 มามีชักดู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 คือทุกคนช่วงนี้น้องบีบีเขาต้องเล่นของเล่นเขาบ่อยขึ้นนะฮะเพราะว่าแม่เขาบอกว่าถ้าไม่เล่นนะจะเอาไปบริจาคให้หมดแล้วนะทุกวันนะฮะตอนนี้คือลงมาจากตื่นนอนนะครับก็จะเข้ามาเล่นในนี้ตลอดทุกวันเลยเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เล่นเลยนะของเล่นอ่ะก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินเล่นของเล่นอย่างอื่นเขาแต่ในคอกนี่เขาไม่เล่นเลย ทุกคนวันนี้คือร่างกายเนี่ยหม่าม้าบอกว่าต้องการไขมันขอแบบไขมันเน้นๆเอาไหมกินไขมันไหม
อืม มันก็เยอะอยู่แล้วแหละป๊าป๊าแต่อยากกินอะไรทอดทอดกรอบๆกรุบ
อยาก อ่าแล้วก็แซ่บๆด้วยเพราะฉะนั้นแม่บุ๊กเลยคิดเมนูนี้ขึ้นมานะครับเอามารวมกันเอามา mix กันฮะนั่นก็คือสามชั้นทอดแจ่วพ่นไฟ
ๆกระทะร้อนค่ะ
อ่ามันจะเป็นยังไงทุกคนนี่ก็ยังคิดภาพไม่ออกเลยว่าสามชั้นทอดปกติทอดเสร็จแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมแต่เนี่ยคือเขาจะบอกว่าสามชั้นทอดแล้วแจ่วพ่นไฟเลยมันจะเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวัตถุดิบวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับไปโอ้โหมาม่านี่อะไรเนี่ยหมูสามชั้นทุกคนดูดิ
ใช่ สามชั้น
ซื้อมาแบบเยอะมากอ่ะ มาถึงครับทำอะไรคะที่รัก
หั่นหมูค่ะ
อันนี้เราจะหั่นแบบว่าพอดีคำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแบบว่าไม่ต้องมาหั่นอีกนะฮะตอนนี้แม่บุ๊กก็จะเปลี่ยนสไตล์เสื้อผ้าแล้วนะฮะเป็นชุดแบบนี้แล้วนะ
มันร้อนค่ะ
หั่นหมูเสร็จแล้วเราไปทำอะไรคะที่รัก
หมักหมูค่ะยุงกัดค่ะเปิดพัดลมให้
เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยนี่อีกหนึ่งสอง
ไม่ไม่ไหวแล้วเร็วไปเปิดก่อนไหนยุงมันจะติดโควิดแล้วมันก็ตายนะหมดโลก
คิดอะไรอยู่
มันชอบกัดหมา มันชอบกัดหมา
คนอื่นไม่กัดอ่ะคือบ้านเนี้ยปัญหาของยุงเนี่ยมีแค่กับแม่บุ๊กคนเดียวนะ
กับบีบี
กับบีบีสองคนคือคนอื่นเนี่ยไม่กัดเฮียเนี่ยใส่ขาสั้นแบบเนี้ยยังไงก็ไม่กัดแต่แม่บุ๊กเนี่ยกัดทุกวันกัดทุกเวลา หลังจากนั้นเราทำไงคะ
หมักหมูค่ะ
วันนี้เรามีผู้ช่วยด้วยนะฝึกกันครับ
เอาใส่ลงไปแล้วนะคะป๊าป๊า
อ่าทุกคนตอนนี้เราใส่น้ำตาลนะครับใส่ลงไปกี่ช้อนคะ
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะสิบช้อนค่ะพี่บี
อ่า อ๋อนี่มันช้อนเล็กทุกคนใส่ลงไปเลยครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
ช่วยได้แล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ฮะกำลังหัดทำนะครับเดี๋ยวช่องนี้ฮะบีบีจะต้องขึ้นมาทำแทนหม่าม้าเนาะแล้วเรานั่งกินเนาะ
อืมเก่ง ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ครัวเจบี
ครัวเจบีจุ๊บอืม
อ๋อเชฟเชฟใส่อีกค่ะวันนี้หมูเยอะค่ะต้องเพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะคะ
อ๋อแต่นี่ทุกคนนี่ช้อนเล็กนะอันนี้เป็นช้อนเล็กนะ
ใช่ใช่
อืม อ่ะเสร็จแล้วครับอ่ะหลังจากนั้นใส่น้ำปลาไปสักประมาณ
หนึ่งทัพพีนะคะ
จ้าหนึ่งนาทีจ้า
ใส่แป้งลงไปค่ะจริงเหรอ
ใส่ลงไป หนึ่งช้อนครับมาม่า
สองช้อนค่ะลูก
ใส่สองช้อนค่ะเก่งเสียบปรบมือให้น้องบีบีหน่อยครับหมักหมูไปแล้ว
โอเค แค่นี้แหละ เพิ่มน้ำมันหอยนิดนึงนะคะ
สูตรนี้ทุกคนลองไปทำดูนะครับแล้วก็เอาไปขายด้วยนะฮะสามชั้นทอดครับแล้วก็
พริกไทยนะ
พริกไทยใส่ลงไปค่ะ โอเคหอมแล้วค่ะที่รัก
น้ำเปล่านะคะ
จ้า ใส่น้ำปลาลงไปถ้วยหนึ่งครับ
แค่นั้นนะคะแล้วก็ขยำ
อ่าแค่นั้นแล้วก็ เนี่ยฮะทุกคนหมักหมูเสร็จแล้ววันนี้เราทอดแบบใหม่คือไม่ให้น้ำมันมันกระเด็นแม่บุ๊กกลัวน้ำมันกระเด็นเราใส่เป็นกระชอนอย่างนี้แล้วลงไปทอดเลยที่รักไปเลยค่ะ
ใช่ ใช่
ไปแล้วว้าวไม่กระเด็นด้วยค่อยๆเทโอเค มันเมื่อยคอขอเอาคอวางหน่อยคนเดี๋ยวเราทอดหมูเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มแจ่วทำน้ำจิ้มแจ่วเสร็จนะฮะแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวมาคอยดูทุกคนบอกเลยว่าวันนี้น่ากินมากเพราะว่าแม่บุ๊กเนี่ยเพราะว่าอุ้ย
กระเด็น
แกล้งเราใช่ไหมได้เดี๋ยวแกล้งคืนใครอยากให้เฮียแกล้งแม่บุ๊กคอมเมนต์เลยฮะเดี๋ยวจัดให้หนักๆมาแล้วทุกคนนี่ฮะสามชั้นโอ้โหสีเหลืองทองอร่ามน่ากินมากทอดหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรคะ
ทำแจ่วพ่นไฟค่ะ
ลุงน้อยเขานั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะครับทุกคนอย่างแรกคือใส่
ใช่ น้ำมะขามเปียกค่ะ
ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปประมาณสัก
หมดเลย
หมดเลยคือเราทำเยอะนะทุกคนเพราะเราจะเอาไป่พ่นไฟกับหมูสามชั้นทอดนะใส่น้ำปลาลงไปสัก
ใช ใช่ สองช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ
ตามนี้เลยทุกคนหล่อไหมเพื่อนๆหล่อไหมเพื่อนๆถ้าลูกน้อยหล่อบายก็หล่อเพราะว่าเราหน้าเหมือนกันนะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกป่นครับใส่ลงไปเลยฮะใครชอบเผ็ดใส่เยอะๆนะทุกคน
ใช่
แล้วก็
ข้าวคั่วค่ะ
ข้าวคั่วนะครับหนึ่งช้อนครับทุกคน เอาแล้วแจ่วมาแล้ววันนี้ไม่ใช่แจ่วปลาร้าเนาะวันนี้แจ่วธรรมดาเนาะ
แจ่วพ่นไฟ
มันจะพ่นไฟยังไงอะมะ
เดี๋ยวคอยดูค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ใส่
พอปิดแก๊สนะคะแล้วก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ
จัดไปค่ะ
พริกแห้งทอดค่ะ
น้ำด้วย
ผักชีฝรั่งค่ะ
ผักชีฝรั่งอันนี้มาม่าไปซอยไปเรียบร้อยแล้วนะ แจ่วของเรา น้ำลายไหลแล้วอะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะเอาหมูที่เราทอดลงไปคลุกนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วครับนี่ฮะ เอาสามชั้นที่เราทอดนะทุกคนลงไปเลยฮะ
อะไรนะคะลูก
หนีป้าทำไมอะฮะโหมาน่ากินมากมากเลยอะ มามาคิดได้ไงคือแบบอย่างเงี้ยคือไม่ต้องจิ้มเลยแล้วไปทำกระทะร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเพิ่ม skill ในการทำอาหารขึ้นเรื่อยๆเก่งมากขอบคุณค่ะที่ทำให้กินแล้วก็ผัดไปเลยใช่ไหมคะที่รัก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่กระทะร้อนเดี๋ยวขอตัวไปจัดจานก่อนแล้วกันนะทุกคนคือหอมมากคืออยากกินมากแต่ยังกินไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันที่โต๊ะเลยฮะไป
No, I'm a screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up, but baby, I could be.
ทุกคนเสร็จเรียบร้อยฮะไม่น่าเชื่อว่าแม่บุ๊กจะทำออกมาได้รสชาตินี้ที่แอบชิม
สวัสดีค่ะแม่บุ๊กเองค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ธนินเอสนะครับผมลองเข้าไปกดติดตามได้นะที่
สวัสดีครับ
YouTube TikTok แล้วก็ ไอ จี ก็มี ทุกคนเรามีส้มตำด้วยธนินเฮียไม่ล้อนะ
กินเลย
เฮียไม่ไหวแล้วนะขอใช้อย่างนี้เลยแล้วกันนี่ทุกคนเนี่ย ดูดิ สามชั้นทอดแล้วคลุกแจ่วอะเอาแบบความจริงเลยนะ
หนึ่งสองสาม อื้อหือ
<laughs> เอาจริง
อร่อยมาก
สำหรับใครคนอื่นเราไม่รู้แต่สำหรับเราเนี่ย
เอาไปทำตามเอาไปทำขาย
น่าขายมากทุกคนสำหรับเฮียนะโคตรดีเลยอ่ะ
อืมเอาไปทำให้ครอบครัวกิน
อืม และตอนนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงโบกินแหลกครับมา แม่บุ๊กมีความสุขเวลาคนมากินเนี่ย
ยังไงคะธนิน
อร่อยมาก
ดูแม่บุ๊ก อืม นี่ฮะ
บ้า
เอาไปตามอีก
อีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งตาม
ไม่ไม่ฟันไม่ค่อยดีแล้วมันก็ค่อยเคี้ยวฟันข้างในเหมือนจะผุ
รสชาติคือมันเกินไปอ่ะ
คืออะไร
สามชั้นทอดแจ่วพ่นไฟอ่ะ
เฮ้ยพี่บุ๊คทำอาหารอร่อยมากเลยว่ะ
โคตรอร่อยเลย
โอ้โหคือพี่นินเห็นพี่นินไม่ออกไปเลยอะรอกิน
เร็วๆนะ
อร่อยมากจริง
อีกสิบนาทีทุกคนมีเวลาอีกสิบนาทีค่ะ
รีบกินเลยทุกคน
เฮ้ยตกใจมากทำอาหารอร่อยมากนะเนี่ย
ทุกคนอาจจะงงว่าเราจะต้องรีบไปไหน เราต้องรีบไปไลฟ์สดในกินข้าวกินหวานนู่น
อืม
บอกเลยรวมตัวกันทีไรบรรลัยมึง
นี่ทุกคนตำซั่ว
อืมอร่อยมากเลยอันเนี้ย
ไอ้ทำเองเหรอ
อืมบุ๊กทำ
ทำทุกอย่างเลยนะ
อืมอันนี้ไม่ใช่
ว่ายว่ายทำไมนานเราเลือกสักอย่างที่เราต้องทำไหมอย่างอื่นซื้อมาแก้มก็ได้
กูว่างั้นแหละทุกคนดูดิ
ไม่ต้องทำหมด
เฮียพูดไปเรื่อยทำแค่นั้นอย่าง
สามชั้น
เฮ้ยอร่อยจริงอันนี้ไม่ติงนังเลยทุกคนบอกเลย
เฮ้ยอร่อยมากนะ
อืม
คือปกติทุกคนจะเคยกินแจ่วแบบเขาเรียกว่าแจ่วน้ำน้ำอ่ะจิ้มแจ่วอ่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นแจ่วเคลือบ
จิ้มแจ่วอ่ะอืม มันเหมือนไก่แบบ hot and spicy เคลือบอะไรแบบเนี้ย
อืมแจ่วที่มันงวดแล้วแล้วมันเคลือบไปทุกเนื้อของ
อืมโอ้
ไม่หน้าตามันอาจจะเฉยๆนะในนะเหมือนหมูกะปิอะ
หมูอ่ะ
อืม
แต่พอกินเข้าไปนะโอ้โห
ทุกคนคิดดูนะ
หาถังขยะเลย
ไป ไปเลยข้างนอกเลยหาถังขยะ
ละเล่นละเล่นอร่อย
นี่
หมายถึงหมูอันนี้อร่อยเหรอ
ดูดูดู ใช่อร่อย
อือหือ
โอ้โหขอกินสักคำอ่า
อื ม อืม
หืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โอ้โหมันอร่อยจนแบบ ทั้งหมดนี่คืออ้วนอ่ะ
จริง
จริงๆทุกคนหมดนี่คืออ้วนอ่ะ
งงมากอ่ะ
งงมากมันออกมาได้ไหมแบบนี้วันนี้ไม่ได้เวอร์ทุกคนคือมันอร่อยแบบติดปากเลยอ่ะ
มียอดภูเขาไฟ
อืม
เฮ้ยอร่อยมากเฮ้ยอร่อยมาก อร่อยจนอยากตะโกนอ่ะ
อือหือ
อืม
ไม่แล้วมันเป็นแจ่วรสชาติที่แบบไม่เลี่ยนนะ
อืม
กินไปได้เรื่อย
อืม
อืมดูมันดิ
อือหือ
มาอัดช่องเราอยู่นะฮะแล้วก็ถ่าย TikTok ไปด้วยคนดูเด่นเนื้อแบบคือมันเคลือบเข้าไปในหมูเลยอ่ะอุ้ยน่าทำขายมากเลยทุกคนถ้าใครขายนะเฮียไปอุดหนุนอ่ะ
ขายอีกแล้ว
อืม
ๆอืม
อืม อืม บุ๊กทำอาหารเป็นไงบ้างตอนนี้ฝีมือ
อือหือ
อร่อยแต่ว่าบางทีอ่ะไม่ต้องคิดเมนูขนาดนี้ก็ได้นะไม่ต้องคิดเมนูขนาดนี้ก็ได้นะไม่ต้องคิดเมนูขนาดนี้ก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันคือไขมันแบบไม่มีอะไรลดทอนกันเลยเข้าใจปะ มันคือล้วนๆอ่ะเก็ตปะ
อืม
เราเพิ่มความอบอุ่นไง
เมืองไทยยังอบอุ่นไม่พอ
ช่วงนี้ก็อบอุ่นพอแล้วเฮียอยู่บ้านนี่อบอุ่นทุกวัน
ผักชีฝรั่งทุกคนซอยให้เละแล้วก็จิ้มลงไปอย่างเงี้ย
ทำไมเขาถึงเลือกผักชีฝรั่ง
เพราะว่ามันเกิดที่ฝรั่ง
อืมงั้นถ้าเกิดว่ามันเกิดเมืองไทย
ขอบใจ
จะเป็นผักชีไทย
อืมมันก็ต่างกัน ถูก
อือหือ
ต่าง
เราก็รู้ว่าคุยไปไม่ได้อะไรยังคุย
ไปเรื่อยๆทุกคนเรากินไม่หมดเราเก็บไว้กินนะไม่ได้ทิ้งนะฮะใครกลัวอ้วนเปลี่ยนจากสามชั้นเป็นอย่างอื่นแต่ความอร่อยมันอาจจะลดลงไปครับไปฮะ ทุกครั้งที่เข้าปากมันอือหือ
อือหืออร่อยมาก
แม่บุ๊กภูมิใจไหม
ใจค่ะ
ดีใจไหม
ใช่อิ่มเลยค่ะ
นี่หัวจบอิ่มแล้วทุกคนตอนนี้คือหมดแล้วนะข้างหลังอ่ะเกลี้ยงแล้วเหลือแต่ข้างหน้า
อร่อยจริงไหมคะ
มามาทำอาหารได้ดีมากคนชมมาป้าภูมิใจ เวลาใครชมเนื้อเราภูมิใจอ่ะก่อนที่จะทำออกมานี่ยังไม่คิดเลยมันจะอร่อยอย่างเงี้ย
ทุกคนจะบอกว่าเมนูเนี้ยค่ะบุ๊กอะบอกมาตั้งแต่เมื่อคืน
อืม
ตื่นตอนเช้ามาเขาก็เหมือนไม่มั่นใจเขาก็แบบ ไม่เอาอะหมามานู่นนี่นั่นแบบ
ปาไม่มั่นใจอ่ะ
เฉไปเฉมาจนแบบ
จนบ่ายอ่ะอืมคือเราไม่เอาอ่ะตอนแรกอ่ะ
บ่ายโมง ใช่
มาคิดว่ามันแบบมันจะเป็นยังไงวะมันก็เหมือนสามชั้นจิ้มกับจิ้มแจ่วธรรมดาที่เราเคยกินทั่วไปแต่พอทำออกมาแล้วทุกคนมันไม่ใช่สามชั้นจิ้มแจ่วเลยมันกลายเป็นสามชั้นเคลือบแจ่วอะเคลือบเขาเรียกว่าเคลือบเลยดีกว่านึกภาพไม่ออกนะทุกคนลองนึกไปถึงไก่ ไก่ที่แบบเขาเรียกอะไรนะไก่เคลือบใช่ไหมไก่เคลือบเกาหลีอะทุกคนโบบอกว่าเดี๋ยวถ่ายเสร็จนะยกอันเนี้ย ไปบ้านมันนะมันจะนั่งกินสุดยอดวะล่ะถ้ามันไม่อร่อยจริงโบไม่กินหรอก นี่ทุกคนดูใกล้ๆเลยฮะ เขาเรียกว่าเคลือบเลยอะ
อืม ทุกคนไปลองทำนะคะอันเนี้ยอร่อยจริงๆค่ะ
อืม มันรู้สึกไงเวลาเป็นคนชมทำอร่อย
มาชอบชอบให้คนมากินสิ่งที่มาทำ
เนาะ มันมีความสุขใช่ไหมแล้วมันจะมีกำลังใจในการทำขึ้นไปอีกอืม เพราะฉะนั้นบางอย่างที่เขาทำไม่อร่อยเฮียก็จะบอกว่าอร่อยนะทุกคน
อ้าวอ้าวอ้าว
เราเล่น อืมถูกข้าวเหนียวหมดอ่ะทุกคน
อร่อยไหมคะ
อืมคือโซกูดอ่ะโซกูดอ่ะ อาปากทุกคนเดี๋ยวป้อนแบบจะได้รู้รสชาติตอนนี้ที่เรากินอยู่ตอนนี้มันอาละหามันอาละบะละโฮ คืออะไรครับ
อืม
แล้วข้าวเหนียวด้วยนะทุกคนจิ้มกับผักเนี่ย อืมตามด้วยผัก เมนูนี้คือปังมากยังไงฝากไว้แล้วกันทุกคนถ้าอยากกินแบบนี้นะรสชาติของเราลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะขอบคุณทุกคนตอนนี้ สองแสนสามหมื่น กว่า sub แล้วนะฮะขอบคุณมากๆเลยทุกคนดีใจมากๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับคอยติดตามคลิปพวกเราด้วยแล้วกันนะครับถ้าว่างก็แวะเข้ามากดดูแล้วกันนะโอเคถ้าไม่ว่างก็ทำงานไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อืม